วันนี้เรามาอยู่กับ
สี่ เอ็ม สี่สิบ ครับ
ครับผมเป็นไงครับ
คันนี้
วันนี้อาการ
เครื่องสองพันแปดมา จัดเซ็ตเทอร์โบ ชุดเล็ก ไม่มีอินเตอร์
ครับผม ไม่มีเทอร์โบใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่มีไม่มีเนี่ยเขาเดิมมันนะ
อืม
เขาเดิมมันเป็นลงเป็นท่อเสียไปเลย
ครับ เราจะติดตั้งชุดเทอร์โบใส่ในตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มามาจากไหนเนี่ยดูป้ายก่อนมาจากชัยภูมิวูดประมาณยี่สิบได้มั้งเราลองดูตอนนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็เดินท่อไอเสียใหม่ท่อเลสทั้งอันเลย
อะไรบ้างครับตอนนี้ ครับผม เป็นไงครับป๋าวันนี้หวยออกยังครับ
วันนี้
วันนี้
โอ้หวยออกแล้วตอนนี้เป็นคนดีแล้วเอาไป
คนดีแล้ว
เอาไปยามุก ไม่เล่น
ครับ
หันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับรถบ้านๆใช้งานหลังถนน
ครับผม ได้ครับผม
เร่งแซงวิ่งดี ติดวูดไว
รับประกันครับ
รับประกันตลอดชีพ
ครับผม
โอ้ยกระซวกใจจัดว่ะ แรงแน่นอนงานนี้
ยังไงแรงแน่นอนนะ
ปื๊ดเลย อ่าต้องงี้
บรรยากาศยามเช้าครับที่ร้าน มีทุกอย่างครับผม แต่มาบริการตัวเองนะครับผม ที่นี่ มีอุปกรณ์ให้ครับ ไข่เนี่ย ไข่เนี่ย ดูนะดูตาหน่อยดิฮะโอ้โห ซัมเมอร์ เอาเอาไม้ไปนี่ อุปกรณ์ใหม่ของเรา ใช้ดีเขาบอก
นี่คือไม่อันนี้เสียงใช้ดีอ่ะใช้ดีอ่ะ
สามารถแบบ ตัดเสียงลมเสียงอะไรออกไปได้เนี่ยอย่างคุณนั่งหน้าพัดลมเนี่ยแบบโอ้โหเสียงเรายังชัดเจนอยู่
อืมเนี่ยเปิดเปิดพัดลมใส่ได้ยิน จริงป่ะ ถ้าถ้ามีเสียงลมคอมเมนต์มาหน่อยนะ
เออ เออ ต้องทดลองกับคลิปนี้แหละ
ครับ
เจ้านี้เป็นไงครับช่าง
จัดอุปกรณ์หน่อย
โอ้โห
เตรียมอุปกรณ์
ปากสี่สี่ใช่ไหมครับเนี่ย
สี่สี่ไปเลย
เบลเลอร์ขนาดนี้
ลูกค้าต้องการความแรง รุ่นอะไร
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตัวนี้ สี่ เอ็ม สี่สิบ ครับผม
เออแจ๋ว
เป็นไง
ใช้ได้ถือว่าเป็นรับลมได้ดังรบกวนไหม
ได้นะ ไม่ดัง
ไม่ดังเลยอ่ะ
เออ เก็บเสียงได้ดีเขาบอก
แจ๋วจัด
โอ้รุ่นนี้ไม่มีอยู่ในคลิปด้วยนะครับเนี่ย
ยังไม่มี
โอเค เดี๋ยวไปดูหน้างานกันหน่อย ทำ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 ครับสวัสดีครับผม
มาสวัสดีครับ เปิดตัว
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเราเช่นเคยครับ ที่ร้านมานพเทอร์โบโอ้โห
วันนี้เรามาอยู่กับ สี่ เอ็ม สี่สิบ ครับ
ครับผมเป็นไงครับ
คันนี้
วันนี้อาการ
เครื่องสองพันแปดมา จัดเซ็ตเทอร์โบ ชุดเล็ก ไม่มีอินเตอร์
ครับผม
แต่ว่าเดินระบบท่อเสียใหม่ด้วยทั้งเส้นเลย
อืม
ใส่หม้อพักใส่ข้ออ่อนเรียบร้อย มี header ไอ ดี
ครับผม
เทอร์โบว่าเป็นปากสี่สี่ครับ
อืม
ตอนนี้กำลังรื้อกันอยู่ นี่มาดูตัวเครื่องยนต์
ครับ
รุ่นนี้มันจะพิเศษหน่อยก็คือตรงที่ว่า
เออ
header กับ ไอ ดี มันจะอยู่ฝั่งเดียวกัน รุ่นนี้จะรื้อทำยากนิดนึง
แล้ว ครับ เดิมทีไม่มีเทอร์โบใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่มีไม่มีเนี่ยเขาเดิมมันนะ
อืม
เขาเดิมมันเป็นลงเป็นท่อเสียไปเลย
ครับ เราจะติดตั้งชุดเทอร์โบใส่ในตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเนี่ยถอดชุดเดิมมันออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนเป็น header แล้วก็ใส่ไอดีแต่ง
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวเทอร์โบเข้าไป รถนี้จะคันนี้จะใช้เป็นกองเดิม
ครับ อืม
แต่เราจะทำเป็นเหมือนเดิมจะล็อกแบบท่อไว้หน่อย
โอ้โหสวยสดงดงาม อ้าวช่าง
อืมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไหนว่าเป็นกองเดิมทีแรกว่า
เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ครับ ความสวยมันถูกใจมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับ อ่าใช่ <laughs> พอดีไม่มีเวลา
ครับ
มันมันต้องดัดแปลงขาหลายจุดก็เลย
อืม
ลูกค้าว่าเดี๋ยวใส่แบบนี้ไว้ก่อน
ครับผม
สวยด้วยแรงด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าครับผมโอ้โห
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน โอ้ทำรถแรงเหรอ
เดี๋ยวเอาไม้ให้ป๋าหน่อย
อ่า
โอ้
นี่วันนี้
ทำทำรถแรงเหรอหมด
ใช่ครับวันนี้
เนี่ย ผมมามาจากไหนเนี่ยดูป้ายก่อนมาจากชัยภูมิโอ้โห
ครับผม
มาไกล
โอ้โห
เอฟ ซี อยู่ไกลแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
ตอนนี้ดังมากแล้วเนี่ยนะ
อะไรบ้างครับ
วูดประมาณยี่สิบได้มั้งเราลองดูตอนนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็เดินท่อไอเสียใหม่ท่อเลสทั้งอันเลย
ครับผม เป็นไงครับป๋าวันนี้หวยออกยังครับ
วันนี้
วันนี้
โอ้หวยออกแล้วตอนนี้เป็นคนดีแล้วเอาไป
คนดีแล้ว
เอาไปยามุกไม่เล่น
ครับ
หันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปลองแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคครับได้ครับป๋าครับผม
สวยงามไหม
สวยมากเลยครับผม
ก็เดินเดินเลททั้งเส้นเลยเปลี่ยนหม้อพักใหม่
รุ่นนี้เพิ่งเข้ามาทำด้วยนะครับ เนี่ย
ตัวนี้ครับรถบ้านๆใช้งานหลังถนน
ครับผม ได้ครับผม
เร่งแซงวิ่งดี ติดวูดไว
รับประกันครับ
รับประกันตลอดชีพ
ครับผม
ใส่เทอร์โบเสร็จเรียบร้อยท่อกรองท่ออัดนี่ท่ออัดอยู่ตรงนี้แอบแอบอยู่ข้างล่างนี้
อ๋อชุดนี้นะครับ
อ่า
จะเป็นชุดท่อข้ามที่ว่าเราล็อกไว้
ใช่นั่นแหละนั่นแหละคือท่อข้ามนั่นแหละท่อข้ามท่อกรองนั่นแหละแต่ว่าในในเซ็ตท่อข้ามท่อกรองนี่แนะนำให้ใส่เป็นชุดนี้
ครับผม
เป็น header ผมอินเตอร์ผมเนี่ยมันจะไม่มันจะปัญหามันจะไม่มีจะใส่ได้กันเป๊ะๆเลยแล้วดูดูนี่เผื่อใครอยากไปทำเองใส่น้ำมันใส่ตรงนี้เลยอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่ามันจะมีน็อตแบ่งอยู่ตรงนั้นแบ่งจากตรงนี้ก็ได้หรือแบ่งจากเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ได้นะ
ครับ ครับ อืม
นี่ถ้าถ้าเซ็นเซอร์น้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นี่อยู่ตัวนี้เลยนี่นี่นี่
ครับ
อยู่ตรงนี้อันนี้เซ็นเซอร์สวิตช์ไฟเวลาแบ่งสามทางน้ำมันนะแต่ว่าสายมันจะข้ามกันหน่อยก็เลย
ครับผม อ่าใช่
คันนี้ก็เลยใส่ทางนู้นมา
ครับผมสามารถแบ่งได้สองสองฝั่งนะครับ
อืมแล้ว ใช่ไหลกลับก็เหมือนเดิมเจาะก้นอ่าง
อืม
อ่านี่ไหลกลับครับ จะอยู่ตรงนี้อยู่เจาะติดก้นอ่างไปเลย
ครับผม ก็
ชัวร์แน่นอนไม่มีเรื่องปัญหาน้ำมันกลับไม่ทัน
อืมสำหรับคนที่
งานงานที่ร้านเราจะจัดการให้ประมาณนี้เลยเรียบร้อยหมด ประกันรับประกันนี่ดูแลตลอดชีพป่าว่า <laughs> สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ
อะไรสักหน่อย
ฟังเสียงแบบไม่มีหม้อพักสักหน่อยไหมล่ะ
อ๋อ เสียงมันจะกระแทกใจ
เฮ้ยจะลั่นๆนิดนึง
<laughs> การเช็คการรั่วไหลก่อนนะ
แต่แต่กอท่อนี่
เรื่องเอาเรื่อง
ลงไปก่อนจะไปตั้นลม โอ้ยกระซวกใจจัดว่ะ
โอ้
แรงแน่นอนงานนี้
นี่แรงแน่นอนนะเหยียบมาเหยียบมาอย่างนี้ นี่ได้ดำเนินการ <laughs> ติดตั้งหม้อพักนะครับผม
เอาพัก พักสูตรโล่งโปร่งเงียบ
ครับฝั่งนี้จะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห ใส่หม้อพักสูตรเข้าไปเมื่อกี้เงียบกริบเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเอารถไปลองกันก่อนนะครับผม
กดดูได้เลยพี่ปื๊ดเลย อ่าต้องงี้ <laughs> เป็นไง เดี๋ยว
ใจ
สุดยอดเลย มันจังหวะออกตัวรอบปลายรอบแรงมันไหลดีแล้ว เหยียบมาตลอดเลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์เลย ไม่ต้องเรากดเลยนะกดลงเลยกดรู้กันนะ กำลังมันมาเลยไม่ต้อง เก่านี่ต้องลงเกียร์ก่อนนะถึงจะไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเลยไปหน่อยเดี๋ยวไปพาไปร้านเนี่ย
ครับผม แล้วแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับปิดคลิปแล้วพอแล้ว
<laughs> พอแล้ว
ฝนมาแล้ว
ครับผมแต่ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ตอนเนี้ยยิกงักยิกงักอยู่นะ
นี่อะไร แกทอยเสียนิดเดียว
อ๋อ
เคกเคกนิดนึง
ครับผมในส่วนเรื่องการขับขี่ก็
ยัง
โดยรวม
ไปสุดยอด
<laughs> ครับ
ยกนิ้วหน่อย
ใจครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ยอดครับผม
ตกใจไม่ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
ครับผม
เขินกล้องหน่อย
โอเคครับผม
สรุปโดยรวมโอเคต้นดีปลายไหล ติดบูทไวด
ครับผม
ูดูในคลิปก็รู้อยู่บูทประมาณสิบห้าปอนด์อันนี้
ฝากผลงาน
ปั๊มยังไม่ได้ทำถือว่าใช้ได้เลย
ฝากผลงานหน่อยครับช่าง
ก็ฝากติดตามเป็นช่องเลยแล้วกันช่องทางเพจ
ครับผม ครับ
เบอร์โทรอ่าแล้วก็มีพวก
เท้าลายครับผม
ขายของออนไลน์ Shopee Lazada TikTok
จัดไปครับผม
ยูทง YouTube ไปครับไปดูกันหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ
<laughs> โอเค ครับยังไงฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจอกันครับผมมาแก้งานกันต่อ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
อย่าบันทึกไว้เลย
ยังไงไอ้หนุ่มทำหน้าตาเคืองเคืองนะฮะเคืองโอ้โห
เอ อแจ๋วเหรอแจ๋วเหรอไง ดู ดู
โอ้เบลอเลยนะเนี่ย
แต่งจัด กระดอแข็งด้วย
โอ้ไปเอามาเยอะเลยโอ
กระดอแข็งด้วย
้